วันที่ 4 มกราคม ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อในประเทศ 4 ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ 30 ราย ตอนเย็นวันที่ 3 หญิงชาวไต้หวันอายุ 40 ปีได้รับการยืนยันติดเชื้อโอมิครอน เธอเป็นพนักงานทำความสะอาดลานจอดรถของสนามบิน และได้รับวัคซีน AZ ครบ 2 โดสแล้ว ส่วนสมาชิกในครอบครัว 6 คนผลตรวจเป็นลบทั้งหมด อย่างไรก็ดีพนักงานทำความสะอาดที่ใช้บริการรถโดยสารคันเดียวกัน ตรวจพบติดเชื้อ 2 คนโดยมีค่า CT 24 และคนขับแท็กซี่ป้องกันโรคตรวจพบติดเชื้อ 1 คน นอกจากนี้ยังได้เร่งตรวจหาเชื้อผู้เกี่ยวข้องอีกหลายร้อยคน
可能这个同一个在机场里面相关的工作人员，在这目前来讲看得到是防疫计程车曾经有载过确诊的。
โรงเรียนมัธยมและโรงเรียนประถมในเถาหยวนที่สมาชิกในครอบครัวผู้ติดเชื้อเรียนอยู่ได้ประกาศหยุดเรียนเพื่อฆ่าเชื้อในวันนี้เป็นเวลา1วันและเปิดหลักสูตรเรียนออนไลน์ จากไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อวันที่ 30 และ 31 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกาถึงเที่ยงผู้ติดเชื้อไปตั้งแผงขายเครื่องประดับเด็กที่ตลาดจงเจิงเถาหยวนตลาดได้ปิดฆ่าเชื้อเป็นเวลา 3 วันขอให้ผู้ที่เดินทางไปตลาดในช่วงเวลาดังกล่าวหากมีอาการผิดปกติก่อนวันที่ 14 มกราคมนี้ให้รีบไปตรวจหาเชื้อที่สถานพยาบาลใกล้บ้านทันที เย็นวานนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ 6.0 นอกชายฝั่งตะวันออกของไต้หวันโดยมีขนาดความรุนแรง 4 แมกนิจูดที่อีหลานไทเป นิวไทเป และเช้านี้เวลา 7 นาฬิกาเกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ 5.1 อีกครั้งที่ฝั่งทะเลตะวันออกแม้ว่าแผ่นดินไหวทั้งสองครั้งรู้สึกได้อย่างชัดเจนในภาคเหนือแต่ประชาชนไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือนทางโทรศัพท์มือถือเหมือนเคย
我们国家级警报是要抢快的，所以说我们在计算震源的参数的时候呢，我们用少数的测站去算，我们算出来的震源的参数呢，会跟实际上会有差异，会有一些出入。
แผ่นดินไหวในเช้าวันนี้เป็น after shock ของแผ่นดินไหวในเย็นวันที่ 3 นักวิชาการบางคนเชื่อว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาแผ่นดินไหวในเขตมุดตัวมีมากกว่าในอดีตเนื่องจากวัฏจักรของแผ่นดินไหวประเภทนี้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบ100 ปีและตอนนี้ก็ห่างจากคราวที่แล้ว 101 ปีแล้วหวั่นในอนาคตอาจเกิดแผ่นดินไหวระดับ 8.0 ขึ้นไป
这会对台北盆地像这样的地方很不利，因为台北盆地我们厚的沉积层，那个还有盆地的效应，啊，它会让这个震波放大，还会跟大楼、跟我们的大楼十几层大楼还会起共振。一旦起共振呢，这个震波会被放得更大。
เพื่อความปลอดภัยนักวิชาการขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันภัยพิบัติและรัฐบาลควรเร่งปรับปรุงและเสริมสร้างโครงสร้างอาคารเก่าให้แข็งแรง สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศจาอี้ไถหนานเกาสงและผิงตงได้เตือนคุณภาพอากาศส่วน 13 สถานีที่เกาสงได้ส่งสัญญาณเตือนสีส้มมีเพียงเขตเหมยหนงเท่านั้นที่เป็นปกติที่เหลืออีก 12 แห่งเตือนสีแดง 6 แห่งและสีส้ม 6 แห่ง ช่วงนี้ในตอนเช้าหลายคนมีอาการแพ้เช่นอาการคัดจมูกและคันตาแพทย์ชี้ว่าอาการแพ้เหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศ
平常有咳嗽或者是有气喘的人，最近的这个呼吸道的症状都会加重。
เทศบาลนครเกาสงระบุว่าสาเหตุหลักมาจากอากาศไม่หมุนเวียนทำให้เกิดมลพิษสะสมทางภาคใต้และได้แจ้งให้โรงงานโรงไฟฟ้าลดการเดินเครื่องและคาดว่าสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น เรือสำราญสัญชาติเยอรมันต้องจอดรอที่ท่าเรือโปรตุเกสเนื่องจากมี 64 รายถูกตรวจพบผลเป็นบวกจึงต้องกักตัวบนเรือ 4 วันหลังผลตรวจเป็นลบจึงได้รับอนุญาตให้ขึ้นฝั่งได้เมื่อวานนี้เพื่อส่งตัวไปสนามบินออกจากโปรตุเกส เรือสำราญไอดาโนวาเทียบท่าที่ลิสบอนโปรตุเกสเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปีที่แล้วเดิมมีกำหนดจะไปยังเกาะมาเดราเพื่อเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าแต่ต้องล่มหลังจากตรวจพบลูกเรือ 52 คนติดเชื้อซึ่งทั้งหมดฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้วเมื่อวันที่ 2 มกราคมเรือได้รับอนุญาตให้ออกเดินทางไปยังเกาะลันซาโรเตประเทศสเปนแต่ตรวจพบผู้โดยสารติดเชื้อเพิ่มอีก 12 คนจึงยุติการเดินทาง วันที่ 30 ธันวาคมศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อของสหรัฐได้ให้คำแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงการเดินทางท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญไม่ว่าจะได้รับวัคซีนครบแล้วหรือไม่